ครับ
ยิงก็มันได้
สวัสดีนะครับสวัสดี
เรียกอันนี้เอ้ย
สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีกับช่องโมเม วันนี้
มีอะไรความเขียว
ครับผม
วันนี้อะไรฝากคุณมา
วันนี้ก็มีผลไม้มาให้ตีเล็กครับ
ครับ
มีผู้ใหญ่ใจบุญให้ควานเขียว เอาผลไม้มาให้นะครับ นี่นะครับ ของตีเล็กหมดเลยครับ จัดเลยครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะหน่วยจะร้องไห้อ่ะ
ไว้ตั้งแต่
ขอบคุณ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะคะที่ส่งอาหารให้น้องนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
น้องตีเล็กครับ ก็อยากเห็นน้องตีเล็กได้กินได้ทานอาหารอร่อย เหมือนช้างทั่วไปครับ
โทรศัพท์น้องตีเล็กไม่ดีไลฟ์ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ก็สู้ๆไปครับ ผมก็จะมาเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆครับ มาส่งกำลังใจให้เรื่อยๆครับ อาหารหรืออะไรที่ผู้ใหญ่ใจบุญอยาก ให้ควานเขียวมาหรือยังไงก็แล้วแต่ครับ ก็ควานเขียวก็จะมาให้กำลังใจ พี่ควาน
วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวช่วยไปให้
ทั้งตีเล็กครับมาให้กำลังใจครับ
น้องก่อนก่อน
ก็ขอบพระคุณมากครับ โอ้โห วันนี้ มี3อย่างเลยครับก็ล้างเราล้างทีละถุงแล้วเราเก็บไว้กินตอนเย็นอีกก็ได้ครับ
ครับตอนเย็น
ใช่ครับ เราเก็บไว้กินตอนเย็นอีกก็ได้ครับ วันนี้มีทั้งทรายแล้วมีทั้งทรายมีทั้งอาหารนะครับ วันนี้จัดหนักเลยครับ ตีเล็ก ดีใจไหมครับ ตีเล็กโอ้ตีเล็กดีใจมากนะครับจู้ โยกโยก เห็นอาหารแล้วตีเล็กดีใจครับ ดีใจอยากกินแล้วครับ
กินได้หรอ
เอามาหมดเลยครับพี่ควาน ครับมาหมดเลยของตีเล็กหมดแล้วครับ ก็ไม่หมดเท่านี้นะเดี๋ยวควานเขียวก็จะมาเรื่อยๆครับควานเขียวจะมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอา หูเยอะเกินเรา
เอา
ครับผม
แบ่งไปทีละอย่างอย่าง
เราไว้กินตอนเย็นด้วยครับ เราไว้กินตอนเย็นด้วย
เดี๋ยวเอาก็ กินได้
ได้ แล้วก็ไป <laughs> ได้ครับได้
เนี่ยพัดได้ <laughs> กินได้หมดแล้วสี เลือกทุกอย่าง
คนก็กินได้นะครับ <laughs> คนก็กินได้แกให้ตีเล็ก ก็
เดี๋ยวนี้อาการมาไม่มาแล้วพ่อจะล้างอะไร
มาคุณไง
มาเนี่ยพ่อ จะมีหลายอย่างครับกินอย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง
อย่างละนิดอย่างละน้อย
ใช่อย่างละครึ่งก็ตอนเย็นก็กินอีกครับ
มันแก้วนี่
มันแก้วก็ล้างครึ่งหนึ่งเอาพวกก็ล้างครึ่งหนึ่งเลยครับ
เราไปตอนเย็นเราก็ไปให้กิน
ล้างก็ใส่กะละมังเลยครับโอ้พี่พันช่วยกันทำมาหากินครับ ตอนนี้ ช่วยกันทำงานครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักครับ
ช่วยกันเนาะ
ช่วยกันตีเล็กว่าเร็วๆหน่อยพี่ควานผมหิวแล้วผมตีเล็ก <laughs> ใจเย็นครับตีเล็กใจเย็นยังล้างอยู่ครับ โอ้ได้ทั้งดินทรายครับเนี่ยครับมีดินทราย มีดินทรายครับ แล้วก็อาหารมาให้ตีเล็กนะครับ ก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ดีครับมาบี
อ่ะ โอ้โหสวยมากครับช้างนี้ ใหญ่มากครับช้างอยู่ ผมอยากกินแล้วครับโอ้โห
เอามานี่มา
สี่ห้า
เดี๋ยวนี่มา
ครับสวัสดีครับ ใจเย็นครับโอ้โหกินเลยครับ นี่ จุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ไป
จับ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 
ตั้งใจกินเลย ไปเรื่องกินแล้วตั้งใจนะ
ตั้งใจ
ไม่เล่น
กินเลยครับกินเลยครับตีเล็กเอามาให้หนูกินเลยครับของหนูแล้วครับ อร่อยไหมครับอู้อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับพี่ควานขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นสะพานบุญมาให้เด้อครับเด้อ <laughs> ครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับควานเขียวก็เป็นสะพานบุญให้ครับตีเล็กเอ้ย ควานเขียวก็ ทำหน้าที่ของควานเขียวแบ่ง เรียกว่าอะไรครับแบ่งหน้าที่หรือเวลาของตัวเองครับก็เอามาให้ตีเล็กครับก็เป็นความสุขของควานเขียวเหมือนกันครับที่ได้ เป็นสะพานบุญครับก็ขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ให้ควานเขียวนำอาหารมาให้ครับขอบพระคุณนะครับควานเขียวก็เต็มใจทำครับเพราะว่าควานเขียวก็มีความสุขในการให้ด้วยครับมีความสุขในการให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ โอ้อร่อยไหมตีเล็กโอ้ กินทั้งมันแก้วทั้งกล้วยครับทั้งแตงกวาทั้ง ข้าวโพดครับวันนี้มี4อย่างครับจัดมาให้ตีเล็กครับ4อย่างครับ ยังไม่หมดนะตีเล็กก็ยังมีเรื่อยๆนะครับตีเล็กเดี๋ยวควานเขียวก็จะมาเรื่อยๆนะครับควานเขียวจะมาเรื่อยๆครับ กินเลยครับกินเลยครับ พี่ควานก็กินได้นะครับลองชิมดูสิครับหวานไหมครับ
หวานหวาน
<laughs> หวานเหรอ
เลย
ไหนกินให้ช้างดูหน่อยโอ้ โห อร่อยครับพี่ควานก็รักช้างครับนี่ครับโอ้เนี่ยคนเลี้ยงช้างครับ โอ้
มา
นี่ก็มันให้กินมันเนี่ยวุ้นมันเนี่ย
เดี๋ยว
ลองดูสิข้าวโพดนี่
ยาไปไหนไหม
เอาไหมเดี๋ยวกินมาเร็วไหมไม่ไง
กินเลยครับ
วางนึงจะวางครึ่งเดี๋ยว ตอนเย็นให้ตอนเที่ยงไหนบ่าย
ครับ ตอนเที่ยงก็ได้พี่ควานว่างตอนไหนก็ให้ช่วงอันนั้นก็ได้หรือตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาอีกก็ได้ครับ
กินแล้วก็นอนเนี่ย
<laughs> กินกันนอน
<laughs> สายเย็นน่ะกินแล้วก็นอน เอาไหม
กินเลยครับตีเล็ก
ไป
เดี๋ยวพี่ควานก็ทำความสะอาดใช่ไหมครับยังไม่ว่างเนาะเพิ่งมา
กำลังว่างเดี๋ยวก็ได้ทำความสะอาดนี่
ครับเดี๋ยวพี่ควานก็จะทำความสะอาดแล้วครับเพราะว่าเพิ่งมาจากอันนี้ครับ
มาจากบ้านนะ
เพิ่งมาจากบ้านได้
น้องไม่สบาย
น้องหรือลูก
ลูก ไม่สบาย
<laughs> ลูกสาวลูกชายครับ
ลูกสาว
ลูกสาวไม่สบาย
สบายคนเล็กค่ะคนเล็กตัวเล็กไม่สบาย
กี่ขวบแล้วครับ
ตัวเล็กได้ขวบ2 เดือนแล้วนะคะ
ขวบ2 เดือนชื่ออะไรครับลูก
เป็นผู้หญิงค่ะชื่อน้องน้ำอิงนะคะ
น้ำอิงนะครับโอ
ค่ะชื่อน้อ้งน้ำอิงค่ะ
น้องอิงไม่สบายครับ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ควานเขียวก็หายให้หายเร็วๆนะครับ
ช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยนะคะ
ครับก็ ธรรมดาแล้วครับมีครอบครัวครับก็สู้ๆไปด้วยกันครับ เลี้ยงช้างไปด้วยก็มีครอบครัวครับก็ธรรมดาครับเป็นเรื่องปกติคำว่าครอบครัวครับ ก็ควานเขียวก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจพี่น้องควานช้าง น้องควานช้างครับ สวยมากครับตี่เล็กนะดูหน่วยก้านนะครับ FC ใหญ่จริงครับ หน่วยก้านของตี่เล็กครับ อร่อยไหมครับ อ๋อ ผมควานเขียวบางครั้งเวลา อันนี้เป็นอันนั้นส่วนตัวนะครับ ควานเขียวจะสังเกตน้ำตาช้างครับ ถ้าเขากินอาหารอร่อยเขาก็จะไหล แบบบางเชือกบางเชือกจะไหลแบบบางเชือกก็จะไม่ไหลครับ จะเป็นบางเชือกจะส่งบอกตามความรู้สึกของเขาที่ได้กินของอร่อยครับ ตามความรู้สึกก็คือ เหมือนอยากขอบคุณอย่างนี้ครับความรู้สึกช้างแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันครับ แต่บางเชือกก็จะไหลมากบางเชือกก็จะไหลน้อย ก็มีความสุขในการกินครับ โอ้แสบแสบแสบเด้อ แสบแสบเด้อขอบคุณหลายๆเด้อควานเขียวเอ้ยวะครับมันมันเด้องวดนี้มันมันขอเสียงโชคกับมันมันเด้อบารมีตี่เล็กเอ้ย ครับก็เป็นความเชื่อครับเป็นความหวังของคนเราครับของคน ควานเขียวก็เชื่อเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยครับก็อาศัยบุญบารมีช้างนะครับ อาศัยบุญบารมีช้างก็เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ขอให้ควานเขียว เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ขอให้เฮงๆเด้อบารมีตี่เล็กเอ้ย ก็ขอให้ สุขภาพพลามัยแข็งแรงครับผู้ใหญ่ใจบุญครับควานเขียวก็ขออวยพรครับบารมีที่ควานเขียวทำหรือบารมีที่ควานเขียวได้สร้างได้ทำอะไรหลายๆเรื่องหลายอย่างก็ ขอควานเขียวขออวยพรให้ บารมีของควานเขียวที่ทำความดีความงามขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านครับสุขภาพพลามัยแข็งแรงแข็งแรง สุขภาพพลามัยแข็งแรงแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ ขอให้ สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุครับผู้ใหญ่ใจบุญครับ โอ้โหท่านี้แบบ ได้เหน็บงากินอย่างเท่เลยครับ <laughs> ว้านายนี่แน่มากตี่เล็ก เหน็บไว้แบบอย่างจ้าบเลยครับอย่างเท่เลยครับ ใช้งาเป็นประโยชน์ครับดูว่า โชว์ครับโชว์ครับ ดูครับ ไม่มีใครแย่งแล้วตีเล็กว่า ดูเหน็บงาครับ
ดูพระเอกดีครับ
อร่อยไหมครับตีเล็กอร่อยหลายๆเลยครับแซ่บมากเลย สวยครับช้างนี่ครับ ใหญ่ครับดูส่วนหัวส่วน อะไรก็แล้วแต่ทุกส่วนของร่างกายครับ จะใหญ่ครับจะดูเหมือนแบบ สวยครับสวยนะความคิดควานเขียวนะครับสวยจริงครับ พันใหญ่ครับช้างเชือกนี้ครับ อนาคตน่าจะใหญ่มากครับช้างเชือกนี้ครับ
เดี๋ยวไอ้กิ๊กเองใหญ่เนาะ ไอ้ปามาหับแบบพูดสำเนียงไหนต้องตอนไหนกิ๊ก
ทั้งหน่วยก้านหลายๆเรื่องหลายอย่างโอ้โหดูแบบใหญ่มากครับดูสวยครับ โอ้ อร่อยครับดูฟังเสียงก็รู้ครับเจ็บเจ็บเจ็บ แซ่บหลายแซ่บหลาย อัพ กินหลายครับตีเล็กกินเยอะๆเลยครับเอามาให้หนูแล้วครับ ฟังเสียงครับ หมดหรือยังตีเล็ก ไหน ยังไม่หมดยังไม่หมดกินเลยครับเอามาให้หนูนะครับ
ไม่ใช่หนู ยังไงดูแตงกวา กินดีดิ
ครับ มีความสุขในการกินครับ ก็อร่อยครับอร่อยครับ อร่อย กินหรือยังครับ
กินยังสิ
โอ้กินเลยครับกินเลยครับเอามาให้หนูกินเลย โอ้กินแล้วก็ขี้เลยครับ
เกี่ยวได้กินละ
<laughs>
ดีๆกินดีๆลูก
ครับผม1ไลค์1แชร์เป็น1กำลังใจครับขอบคุณมากๆครับทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครับ ควานเขียวก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ